คุณพ่อถือข้างล่างด้วยค่ะเดี๋ยวตก
บ่มีหรอกไอ้กล้วยวางหันน้อยมึง
<laughs>
บ่มีหรอก โอ้อะไร กินเด้
ช้างตักบาตรค่ะ
จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ไปไปไป
<laughs> ถูจ้ายังไงลูก สวัสดีค่ะ ดูลูกสาวนะคะ วิ่งเร็วมากเลย <laughs> น้ำก็ยังไม่ได้อาบ เอ้ย ฝนก็ตกนะคะ รีบวิ่งมาใส่บาตรนะคะ กลัวไม่ทัน สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เมื่อวานฝนตกหนักมากเลยนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะครึ้มมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาลูกสาวเราอาบน้ำก่อนไปร้านยายแล้ว รู้เรื่องเธอได้นั่น โอ้ย นี่แม่มีอะไรเนี่ย แม่มีแอปเปิลคิดถึงตานะคะ ไปหาตาแล้ว ไปเข้าทางไหน เข้าทางไหน เข้าได้ไหมนั่นนี่จับรถพอได้แล้ว <laughs> ขึ้นไม่ได้มาอาบน้ำก่อนเร็วลูกนี่ แม่มีอะไรเนี่ยแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล งับ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ลูกเราก่อนนะคะ ระหว่างรอตักบาตรยามเช้านะคะ ทีแรกจะให้น้องใส่บาตร หน้าบ้านของน้องนะคะ แต่ว่า พื้นมันเฉอะแฉะมากเลย เลยไม่สามารถให้น้อง ใส่บาตรได้นะคะ กลัวจะติดเชื้อโรคไง แม่ให้แอปเปิลกินแป๊บเดียวมาหาแม่เลยเห็นไหม <laughs> ใครมีของกินก็เป็นเจ้าของหนูได้เลยนะคะ สกปรกจังเลยลูกไปเล่นดินมาทั้งคืนใช่ไหมเนี่ย ไปแล้ว กลับมาเยือนถิ่นเก่าทั้งที <laughs> อี เด็กอ้วนน้ำไม่อาบอี ไปไปหนูพ่ออาบน้ำให้เร็ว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  ไปเร็วไปเร็ว อู้ดูพุงตอนเช้านะคะ อันนี้คือยังไม่เต็มท้องเท่าไหร่นะคะ รองท้องเฉยๆ นู่ หญ้าที่เก่าเวลาเดิม ก็จะอาบน้ำ ให้ลูกนะคะ ทุกเช้า เช้าเที่ยงเย็นนะคะ บางทีวันไหนร้อนๆหน่อยก็เช้าสายบ่ายเย็นเลยนะคะ ก่อนนอนอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อวานนะคะ ประมาณเที่ยงคืนเนาะคุณพ่อฝนตกหนักมากเลยนะคะ หนักแบบหนักมากๆเลย แล้วก็ ค่อนข้างจะเฉอะแฉะพอสมควรนะคะ แต่ก็ ฝนตกมาก็ดีนะคะ ปลูกหญ้าปลูกอะไรหลายๆท่านที่ปลูกก็จะ ขึ้นเร็วโตเร็วเนาะทั้งหญ้าทั้งข้าวนะคะ พาลูกมารำลึกถิ่นเก่าก็จะ ชิมหญ้าตรงนี้ซะหน่อยแต่ก่อนกินทุกวันนะคะ <laughs> ทุกวันนี้ไปอยู่บ้านใหม่ไม่ค่อยได้กินหญ้าตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะพามาทักทายคุณตานะคะ คุณตาแสนดีค่ะ ฮัลโหล คุณตา คุณตากินต้นสับปะรดนะคะ มองหลานไม่ห่างเลย เอ้ย นานๆทีหลานขี้ดื้อมาหาใช่ไหมคะ โอ้โห คุณตาแสนดียังไงก็ยังแสนดีอย่างนั้นอยู่นะคะ ดูค่ะ มองหลานไม่ห่างเลยนะคะ เมื่อกี้หลานจะวิ่งมาหาก็อ้ามือรับแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้น้องพลอยอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวพาน้องพลอยมาเล่นกับคุณตาเนาะ เรา ไม่ได้พาคุณตาไปอยู่บ้านด้วย เพราะว่าคุณตามีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็คุณตามีพี่ควานส่วนตัวนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็โอเคนะคะ ครึมๆไม่ร้อนเนาะ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปรอตักบาตรกันค่ะ ไปค่ะ น้องพลอยใส่บาตรวันนี้นะคะ ก็จะมี ขนมนะคะ เป็นขนมเค้กเนาะ
เงินมาไอ้
ขนมเค้กนะคะ อะไรลูก หนูหม่ำๆไม่ได้ลูก แล้วก็จะมี พะโล้นะคะ มี ผัด พริกแกงใส่หน่อไม้นะคะ
เอาเงิน เอาลง
เตรียมตัวตักบาตรจ้า ยามเช้า
ลงลงจับ
<laughs>
ลงลง
เป็นอะไรนั้น
จับลง
<laughs>
นอนลง
พิสดารขึ้นทุกวันนะคะ
นอนลง
เพราะว่าอะไรที่เหมือนคนอื่นก็จะไม่ใช่เรานะคะ
นอนลงนอนลงมานี่นะ มานั่งนอนลงนั่งลงใส่บาตร
อันนี้เราใส่บาตรนะคะ
นั่งลง เก่งเก่งเก่ง แน่
<laughs> ก็ถนนนี้เป็นของหนู <laughs>
เด็ดเริ่มเด็ด
ก่อนด้วยตาเหลือกตาเหลือก <laughs>
ที่เราเบี้ย นั่งลงนั่งลง
นอนลงลูกนอนลง นอนลงทุจ้าเร็วนอนลงทุจ้าเร็ว
บอกไปลงลงจ้ะ ดีเลย ไปจีน่าอยู่เลยมานี่แล้ว
เอาค่ะ
เอาให้พระลูกเจ็บดีให้พระเด้อ เจ็บแต่บ่
<laughs>
เจ็บละ
คุณพ่อถือข้างล่างด้วยค่ะเดี๋ยวตก
ถูกไหมเนี่ย
บ่มีดอกไอ้กล้วยบางหันน้ำมันมึง
<laughs>
บ่มีดอกโอ้อะไร
นั่งลงลูกนั่งลงมีมารยาทหน่อยลูก
แบบนี้มันบ่มีปุ่นไปแต่ปุ่น
เห็นพ่อยืนก็อยากยืนด้วยนะคะ
โจ๊กกับเขาในบาท สากินเด้
ช้างตักบาตร
<laughs> ช้างตักบาตรค่ะ
นั่งลงลูกนั่งลงพักผ่อนลูก
นั่งลงรับพรลูกนั่งลงรับพรยังไงคะ
แอบลูกลูก นอนลูกแอบ แอบลูก
หนู
แอบ ลงลูก ลงก่อนแอบลูก อีเธอเนี่ย มึงเฮ็ดมึง
<laughs> ทำอะไร
แอบลูก
อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
เอา
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เอา
ธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
เอา
สุขัง พะลัง ไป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 
จ้าก่อนตุจ้าก่อน
<laughs> ถูจ้ายังไงลูก
ตุจ้าก่อน สามครั้งลูกสามครั้งอีกทีอีกที
สามครั้งสามครั้งยังไง เห็นข้าวคุณยายนะคะ ตื่นเต้น
ไป
<laughs>
โอ้ย ไปไปไป มาดิ
จ้า
ไปเลยไปเลย
<laughs>
ไป ไป
ไปทางไหนคะ
ไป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 น้ำลุงพี่แหละไป
<laughs> กินหญ้าแล้วค่ะ อันนี้ก็
ไปไป
เสร็จแล้วนะคะ ในตอนเช้าเนาะ ได้ทำบุญตักบาตรตอนเช้านะคะ ยังไงคุณแม่ก็ขออนุโมทนาบุญผลบุญน้องพลอยนะคะ ที่ได้ทำในวันนี้นะคะ ให้พี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อมีแต่ความสุขทุกๆท่านนะคะ ร่ำรวยทุกๆท่านเลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องไปนานๆนะคะ
ว่ายังไงลูก
ใส่บาตรแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ทำอะไรนี่ลูก หนึ่งสองอู้ เดินด้วยเป่าลมด้วยนะคะ
ขาหลังด้วยขาหลัง
หลังจากใส่บาตรเสร็จก็ออกกำลังกายยามเช้านะคะ
นี่
ขาหน้าแล้วเหลือขาหลังอู้
ขาหลัง เออ ทำไปด้วยอย่างนี้ต้องกินกล้วยไป
เอ็กซ์ไซส์นะคะ ยามเช้า กล้วยนี้
ยกสองขาก่อนยกสองขาสูง
คุณแม่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ
ยกสองขาก่อนลูก
ไม่ผ่านการบ่มแต่อย่างใด สุกเองตามธรรมชาติค่ะ
รวมพลังก่อน
หนึ่งสอง
หมุนงวงด้วยหมุนงวงด้วยหมุนงวงไงหมุนงวงเฮ้ย
หมุนงวงไงหูหูหู
เก่งเก่งลูกเก่ง
แต่มีกล้วยนะคะทำได้ทุกอย่าง <laughs> เราก็
อะไรอะไรอะไร
ให้เขาออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็
อ่ะ
ทบทวนความทรงจำของเขานะคะ
step dance ก่อนลูก step dance ก่อน dance ยังไง dance ยังไงฮึบฮึบฮึบอ่ะ dance อ่ะ dance อ่ะ
<laughs>
dance ฮึบฮึบ dance ยังไง dance ฮึบเฮ้ยเอา
โอ้ยตดด้วย
dance ก่อนไปล้มด้วยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
นี่ ครับขา เออ dance มาเออเก่งเก่งครับเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
ท่าประจำกายนะคะ
ใส่หัวด้วย
จะไม่มีใครเหมือน แล้วก็จะไม่อยากเหมือนใครโอ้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 
ใส่หัวด้วย
อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของลูกสาวเรานะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไปโรงเรียนไหมนะคะ เพราะฝนตก
คงจะไม่ได้ไปนะครับ
อากาศน่านอนก็น่าจะนอน <laughs>
อันนี้คงจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับเพราะว่าฝนตก
พี่บัวขาวตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ตื่นนะคะ <laughs> เป็นยังไงลูกอยากกินกล้วย
อยากกินกล้วยให้ทำยังไงเดินมาหาพ่ออ่ะไม่เดินอย่างนี้สิลูก เดินอย่างนี้มันจะฉลาดกันนะลูก
<laughs> เดินยังไง
เดินมา เดินสองขามาเร็วเดินสองขายังไงลูกสูง
เขาให้เดินยังไง
ขึ้นสูงเลย
เดินยังไงออกกำลังกายยังไงลูกหนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสองอึบ
สองสาม
อึบ
ดูนะครับ
อึบยังไง อึบยังไงดูพุงนะคะ
ดูความ อันนี้นะครับดูความฉลาดนะครับ
<laughs> เมื่อกี้หยอกนะคะว่าจะเดินสองขา
สูง เดินมาเอามาให้กินอึบอึบขึ้นสูงก่อน ดูนะครับ ดูความเจ้าเล่ห์นะครับเอาขึ้นเอาเดินมานี่ก่อนมานี่ก่อนอึบ
หนึ่งสอง ดูยกขาทีละนิดนะคะ
เอา เดินมาก่อนเดินมาก่อนเดินเนี่ยอึบหนึ่งสองสาม
เอตุจ้า
ไม่ให้กินหรอก เอามาเดินแข่งกันกับพ่อก่อนอึบขึ้นสูง เราขาสูงก่อนอึบยังไงอึบ ไอ้
หนึ่ง สอง
ไป
อือ
ไป
ฮึบ อู
โอ้ย้ หมดพลัง ไอ้นี่แหละ
มีเป่าลมให้โชคด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักยามเช้านะคะยังไงก็ ขออนุโมทนาบุญนะคะให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะวันนี้ลูกสาวได้ทำบุญตักบาตรในตอนเช้านะคะ โอ
เอาเดี๋ยวเอาบนสูงเอาบนสูงเอาขาซ้ายยกขาซ้ายก่อนยกขาซ้ายก่อนเดินมาขาซ้ายอึ๊บ
้ ขาซ้ายยังไงรู้จักขาซ้ายไหม
เอา ซ้ายก่อนซ้าย ซ้ายยกซ้าย สิซ้ายก่อนซ้าย
ซ้าย
ขวา
ขวา ซ้าย
ซ้าย
ขวา
ขวามา ฮึบ
ซ้าย
ซ้ายมาซ้าย ฮึบ
ขวา
ขวา ฮึบ ซ้าย
ซ้าย
ฮึบ ขวา
ขวาซ้ายลักไก่ลักไก่ซ้ายขวา
แน่ฉลาดเกินไป ซ้าย
ซ้าย
ขวา
ขวา
แน่
ซ้ายยกลักไก่ <laughs> ไอ้อ้วนไม่มีใครมองเห็นเลยเนาะนี่
มาสูงนะ ชูมือก่อน เอายกขาซ้ายก่อนซ้ายซ้ายสูงซ้ายสูง
ซ้าย
ก่อน อึ๊บขวา
ขวา
ขวาซ้าย
ซ้าย ขวา
ซ้าย
ซ้าย
ขวา อึ๊บ อย่ารีบลูกแมวซ้ายขวา
<laughs> รักไก่รักไก่ไอ้อ้วน รักไก่ขาขวา <laughs> โอเค มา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 
เอาไหมโดยทิศโด
ค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะบ๊ายบายลูก
เอาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ๆก่อนบ๊ายบายโอ้เต้นด้วย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
<laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ